สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pearl Property นะคะ วันนี้พิงพามาชมบ้านโมเดิร์นนะคะ สไตล์นอร์ดิก สวยมาก สี่นอน ห้าน้ำนะคะ แล้วก็ fully furnished ให้ทั้งหมดเลย มีสระว่ายน้ำเฟอร์นิเจอร์ built-in เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว พื้นที่นะคะ แปดสิบแปด ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร เดี๋ยวไปดูความน่ารักภายในบ้านกันค่ะ ตามมาเลย นี่ก็เป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ ที่จอดรถจะเป็นประตูแบบ automatic นะคะ เป็นแบบสไตล์ปิดก็ใช้รีโมทในการ control ประตูได้นะคะ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปที่ terrace ชั้นบนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอพิงจะพาไปดูวิวด้านบนนะคะ มีสวนรอบๆบ้านนะคะ ตรงด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะ เดินรอบๆได้เลย มุมด้านขวาก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ ใกล้โซนที่จอดรถก็จอดรถได้สองคัน แล้วก็เก็บของทางฝั่งนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะคะเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำอันนี้เลยสระกว้างขวางสวยงามนะคะ เป็นประมาณ แปดคูณสี่ นะคะ แล้วก็มี Martini Seat ด้วยเป็นแบบ Jacuzzi Function นะคะ มีสไลเดอร์ด้วย ถ้าเรามีเด็กนะคะ ก็เหมาะเลย ถ้าเราจะปล่อยให้เช่าเป็นพูลวิลล่ารายวันนะคะ ก็คุ้มมากๆที่นี่ มีฟังก์ชันน้ำตกนะคะ มีจุดนั่งเล่นนั่งพักผ่อน หรือว่าเป็นโซนบาร์บีคิวตรง outdoor โซนนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไงไปดูภายในบ้านกันค่ะ ในตัวห้องรับแขกนะคะ เปิดเข้ามาแบบกว้างขวางมากค่ะ ด้วยความเป็นสไตล์นอร์ดิกนะคะ ทำให้ตัวฝ้าเนี่ยสูง แล้วก็ตัวห้อง living room ก็เลยดู grand มากๆ chandelier ที่แบบว่าเป็นสไตล์หรูหราโมเดิร์นนะคะ ก็ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ห้องรับแขกก็มีโซฟาเซต แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีนะคะ มาให้ทั้งหมดเลย บ้านหลังนี้ก็มาพร้อมกับตัวโต๊ะสนุกด้วยนะคะ ก็เอาไว้สำหรับเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งยามเย็น โซนครัวนะคะ ก็แบบครัวก็จะเป็นแบบสไตล์ยุโรปนะคะ ก็แบบยาวเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ มีเอ่อตู้เย็นที่บิวมาให้นะคะ แล้วก็โซนครัวก็จะบิวมาให้ ตัวโทนสีที่นี่จะใช้เป็นโทนสีอ่อนนะคะ ก็จะมีความเป็นโมเดิร์นมินิมอลนะคะ หลักๆเลยเขาก็จะใช้โทนสีอ่อนนะคะ ก็จะเป็นสีไม้อ่อน สีเบจ สีเทาอ่อนนะคะ ก็ทำให้บ้านดูแบบ cozy สบายๆ ตัวโซนครัวนะคะ ก็มาเป็น top หินลายหินอ่อนสีขาวนะคะ เป็นหิน engineer นะคะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนทำอาหาร เป็นโซนล้างจานค่ะ มีเครื่องดูดควันไว้ให้ ไมโครเวฟ เตาอบโซนนู้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นโซนเตาแก๊สนะคะ ก็เป็นโซนอาหารไทยนะคะ มีเครื่องดูดควันติดตั้งไว้ให้ด้วยค่ะ built-in ตู้แบบจัดเต็มมากๆ เอาไว้ใส่ของใช้ในครัวนะคะ ได้แบบเต็มๆเลย โซนนี้ก็เป็นโซนนั่งทานอาหารนะคะ ก็เซตไว้เป็นแบบ ห้า ที่นั่งค่ะ มีโคมไฟติดตั้งไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นโซน outdoor ก็คือซักล้างด้านนอก เราสามารถวางเครื่องซักผ้าหรือว่าใช้เป็นโซนซักล้างด้านนอกได้นะคะ ก็เปิดประตูออกไปก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้าได้ค่ะ ถัดมาโซนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแขกค่ะ ที่นี่จะเป็นแบบ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ก็คือทุกห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็มีบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งห้องก็คือห้องน้ำแขกนะคะ ห้องน้ำแขกก็จะมีโซนอาบน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำที่นี่ทุกห้องจะแบบพื้นที่กว้างขวางทุกห้องเลยนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นลายกระเบื้องหินอ่อนสีเทานะคะ แล้วก็มีกระจกตกแต่งให้อย่างสวยงามนะคะ มี rain shower ในห้องอาบน้ำ ใต้บันไดก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะ เดี๋ยวพิงพาไปดูห้องนอนแรกกันก่อนด้านบนเลยนะคะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ บริเวณชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านในตัวเลยนะคะ เป็นห้องอาบน้ำแบบ rain shower ห้องนอนก็กว้างห้องนี้นะคะ ถือว่าใหญ่มาก มีบิวทีวีนะคะ ทีวี อันนี้โต๊ะแต่งหน้า มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนเตียงค่ะ ก็ยังมีแบบเก้าอี้ armchair ไว้เซตไว้ให้ด้วยนะคะ โซนเตียงก็ใส่เป็นเตียง king size ได้เลย ความเก๋ของห้องนี้นะคะ เราก็จะมองเห็นไปยังห้อง living room ค่ะ ก็จะมีหน้าต่างเราสามารถเปิดไปคุยสนทนากับเพื่อนๆที่อยู่ด้านล่างได้นะคะ วิวก็จะมองเห็น chandelier นะคะ สวยงาม ภายในห้องก็จะเป็นโทนสีไม้สีอ่อนนะคะ ก็สบายสบายตาค่ะ เดี๋ยวไงไปดู สาม ห้องนอนที่เหลือด้านล่างกันค่ะค่ะ แล้วพิมพาไปดูอีก สาม ห้องนอนที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นโซนทางด้านนี้เลยค่ะ ก็จะมีcorridor เดินไปในแต่ละห้องนะคะ มายังห้องที่หนึ่งเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ทุกห้องนี้จะบอกว่าไซส์กว้างขวางนะคะ ทุกห้องก็จะไซส์ใหญ่โตทุกห้องเลย ห้องน้ำก็จะใช้เป็นลายหินอ่อนสีขาว สีเทาอ่อนนะคะสำหรับห้องน้ำนี้ ทุกห้องจะเป็น rain shower อ่างล้างหน้าที่แบบสไตล์เก๋ๆมาก ขอโชว์อ่างล้างหน้านี่ค่ะ จะไม่ค่อยเห็นสไตล์นี้นะคะ เป็นแบบสีขาว matte น่ารักค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์ แล้วก็ห้องอาบน้ำจะเป็น rain shower นะคะ รู้สึกว่าฝ้าที่นี่จะค่อนข้างสูงค่ะ น่าจะประมาณเกือบ สาม เมตร หรือ สาม เมตรเลยค่ะ เพราะว่าบ้านส่วนใหญ่จะประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรนะคะ สองจุดเจ็ดห้า แต่รู้สึกที่นี่เหมือนจะสูงกว่าบ้านที่อื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น built-in ตู้เสื้อผ้าค่ะ ก็จะมา ห้า บานนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างมองออกไปด้านนอกค่ะ เตียงหัวเตียงนะคะ แล้วก็ที่นอนเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะ ให้ครบเซตแบบนี้เลย แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ซ่อนด้านล่างนะคะ เป็นเหมือนสไตล์โรงแรมนะคะ มีโคมไฟอะไรให้หมดเลย โคมไฟก็แบบสไตล์มินิมอลน่ารักมากนะคะ ชั้นวางทีวีแล้วก็ทีวีแอร์ทุกห้องติดตั้งไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ พื้นที่นี่ก็จะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ ก็ทำให้เราสบายตานะคะ แต่ว่าก็ดูแลง่ายค่ะ ถ้าถ้าใช้เป็นแบบกระเบื้องนะคะ จะดูแลง่ายกว่าเป็นไม้ ห้องถัดมาค่ะ ทางด้านฝั่งนี้ จริงๆโทนสีใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกห้อง ห้องน้ำก็จะเป็นสีขาวสีเทานะคะ เป็นลายหินอ่อน ภายในห้องก็จะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้สีอ่อนนะคะ แล้วก็ตัวตกแต่ง built-in ก็จะเป็นสีอ่อนเหมือนกัน ก็จะเป็นเทาอ่อนสีเบจอย่างเงี้ยนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าสีเทาอ่อน แล้วก็ built-in ชั้นวางทีวีนะคะ ทีวี แล้วก็เตียงเป็น king size นะคะ มีเตียงมีเบาะไว้ให้ทุกห้อง โต๊ะแต่งหน้าก็จะอยู่โซนนี้ เดี๋ยวไปดูห้อง master กันค่ะ ห้อง master นะคะ ห้องนี้เลย ความพิเศษของห้อง master ก็คือแน่นอนว่าใหญ่กว่าห้องอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ แต่ที่นี่จะไม่มีbathtub นะคะ ห้องน้ำก็จะเป็น rain shower เหมือนกันทุกห้อง มีโซนแต่งหน้า ชั้นวางทีวีนะคะ built-in ทีวี ห้อง master ก็จะมีความ luxury ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือ built-in ก็จะใช้เป็นลูกเล่นนะคะ แถบสีทอง ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็หัวเตียงก็เหมือนกัน ชั้นวางของนะ เตียงก็เป็นแบบ king size แล้วก็มีพื้นที่กว้างกว่าห้องอื่นๆ แล้วก็ความพิเศษก็คือห้องนี้สามารถเปิดประตูนะคะ กระโดดลงน้ำได้เลย คือเปิดประตูออกไปที่ระเบียงได้นะคะ หรือว่าเปิดประตูลงสระได้เลย แล้วว่ายน้ำเสร็จก็อาบน้ำขึ้นมาที่ห้องได้เลยนะคะ สะดวกสบาย ขอบประตูขอบหน้าต่างก็จะใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่ว่าเป็นสีเบจซึ่งจะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นสีเทาเข้มค่ะ เดี๋ยวยังไงพิงพาเดินออกทางด้านนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโซน terrace ที่เราพาดูในตอนแรกค่ะ เดี๋ยวยังไงไปดูจุดชมวิวข้างบนกันนะคะ เดี๋ยวตามมาทางนี้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบริเวณชั้น สอง ของลานจอดรถนะคะ ก็คือเป็นโซน outdoor terrace ที่เราสามารถจะใช้นั่งพักผ่อนนั่งเล่นชมวิวนะคะ หรือว่าใช้เป็นโซนบาร์บีคิวหรือทานอาหารเช้าก็ได้นะคะ ร่มรื่นสบายมากนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายจะร้อนนิดนึง แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นพิงว่าอากาศจะดีมาก วิวที่ได้ก็จะมองเห็นภูเขาทางด้านหลังนะคะ แล้วก็เป็นโซนธรรมชาติรอบๆบริเวณนี้นะคะ นี่ก็เป็น detail บ้านทั้งหมดของโครงการที่นี่นะคะ เป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะ สี่นอน ห้าน้ำนะคะ สิบจุดเก้า ล้านสำหรับพื้นที่ แปดสิบแปด ตารางวา แล้วก็พื้นที่อยู่อาศัย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะ Fully Furnished ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ในราคา สิบจุดเก้า ล้านได้ทุกอย่างเลยสระว่ายน้ำแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะคะ ทั้ง Built-in ทั้งลอยตัว ยังไงขอบคุณที่ติดตามชมเพียงจบวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะ สัปดาห์หน้าจะพาไปชมที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย